คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมีวิสัยทัศน์ในการมุ่งเป็นคณะวิทยาศาสตร์ชั้นนำในอาเซียนที่มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตและนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของชุมชนและสังคมเรามีความพร้อมในการนำพานักศึกษาไปสู่ความสำเร็จด้วยกัน เรามีความพร้อมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและกิจกรรมทั่วไปทั้งแบบในที่ตั้งแบบออนไลน์และแบบผสมผสานมีการเปิดสอนทั้งหมด10สาขาวิชาซึ่งแต่ละสาขาวิชาจะมีความโดดเด่นเป็นของตัวเองดังต่อไปนี้หลักสูตรฟิสิกส์ชีว่าการแพทย์เน้นการวิเคราะห์ปัญหาการแก้ปัญหาการออกแบบการปรับปรุงการดัดแปลง และการพัฒนาวัสดุอุปกรณ์และเทคโนโลยีทางการแพทย์เพื่อเป็นที่พึ่งพาเทคโนโลยีทางการแพทย์ของประเทศหลักสูตรเคมีทักษะดีมีความรู้มุ่งสู่นวัตกรรมทำงานได้จริงเรียนรู้ทุกสิ่งอย่างมีความสุขและสนุกไปกับทุกกิจกรรมมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเคมีมออ,อุบลด้วยกันนะคะสาขาทคโนโลยีางและพอลิเมอร์ มุ่งเน้นทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่21และส่งเสริมการทำงานเป็นทีมเพื่อก้าวไปสู่การทำงานในอุตสาหกรรมยางและสร้างสรรค์นวัตรกรรมที่ตอบโจทย์ความต้องการของสังคมถ้าคุณชอบความมีชีวิตชีวาและคุณรู้ตัวว่าคุณชอบชีววิทยามาเรียนกับเราสิคะถ้าคุณอยากรู้นึกรู้จริงอยากรู้ว่าชีวิตนั้นเป็นยังไงมาเรียนชีววิทยามบนคะสาขาจุลชีววิทยาจะทำให้เราเข้าใจจุลินทรีย์ ได้ดียิ่งขึ้นในปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่าจุลินทรีย์เข้ามามีบทบาทในชีวิตมนุษย์มากมายตัวอย่างเช่นด้านการผิดอาหารด้านการแพทย์ด้านการเกษตรและด้านสิ่งแวดล้อมเมื่อจบการศึกษาไปน้องๆสามารถประกอบอาชีพได้อย่างหลากหลายแน่นอนค่ะหลักสูตรเราการันตีด้วยระยะเวลา30ปีแห่งความเชื่อมัน่น โลกทุกวันนี้กําลังเผชิญปัญหาสิ่งแวดล้อมมากมายไม่ว่าจะเป็นปัญหาขยะมูลฝอยมลพิษทางน้ํามลพิษทางอากาศหลักสูตรวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเป็นหลักสูตรที่อาศัยพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ในการควบคุมและแก้ไขปัญหาเหล่านี้เรียนสนุกลุกนั่งสบายมีงานทําแน่นอนมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะครอบครัวสิ่งแวดล้อมค่ะสาขาวิชาชีวานามัยและความปลอดภยัยเป็นสาขาที่ผลิตบัณฑิต ให้มีความรู้ความสามารถในการป้องกันควบคุมและดูแลสุขภาพอนามัยของผู้ประกอบวิชาชีพโดยยึดถือประโยชน์ของสังคมเป็นที่ตั้งดังสโลแกนของเราที่ว่าเรียนรู้ดีมีจริยธรรมน้อมนำสู่สังคมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับอาชีวอนามัยและความปลอดภัยรู้หรืรู้จริงรู้ทุกสิ่งที่เป็นคณิตศาสตร์อย่าลืมมาเรียนกับเรานะคะหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาคณิตศาสตร์ค่ะ าแพชชั่นของคุณคือความชอบคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีและระบบเครือข่ายต่างๆนะคะก็อยากเชิญชวนให้มาสมัครเรียนกับเรานะคะมาร่วมหาแพชชั่นนะคะมาสร้างทักษะพัฒนาสกิลไปกับสาขาเรานะคะสาขาเชิงวิสารสนเทศและการสื่อสาร ICT คะ่ะในเกมผมจะเป็นซัพพอร์ตทีมแต่นอกเกมผมจะเป็นซัพพอร์ตให้ครอบครัว่วนร่วมเป็นครอบครัวดยวยกันครับสาขาบริการข้อมูลและนักรรมาซอฟแวร์มอบน